นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ มณิกัณฐชาดก ชาดกว่าด้วยขอสิ่งที่ไม่ควรขอ ในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่อัคคารวะเจดีย์เมืองอารวี ทรงปรารภกุฏิการสิกขาบทที่ภิกษุชาวเมืองอารวี พากันสร้างกุฏิด้วยการเที่ยวขอไม่มีขีดจำกัด เป็นเหตุให้ชาวเมืองอารวีเดือดร้อน เห็นพระภิกษุที่ไหนก็กลัวหลบหนีหน้าไปหมด
ชาวบ้านทั้งหลาย วันนี้อาตมามาบอกบุญ ขอพวกท่านจงร่วมทำทานกันเถิด
สร้างกุฏิถวายพระเนี่ยได้บุญเยอะเชียวนา พวกท่านอย่าได้คลางแคลงใจในการทำทานเลย
นี่บ้านเมืองเราเป็นอะไรไปแล้วนี่ เป็นพระแทนที่จะใช้กลับมีแต่ขอ
นั่นน่ะสิ พวกเราก็หาเช้ากินค่ำนะ ขอกันแบบนี้แล้วเราจะให้ทานได้ยังไง
นั่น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 มากันอีกแล้ว พวกเรารีบหลบกันเถอะ
ครั้งนั้นพระมหากัสสปะได้ธุดงค์ไปจนถึงเมืองอารวี แล้วเข้าไปบิณฑบาต พวกชาวบ้านที่เห็นแม้แต่พระเถระก็พากันหวาดกลัวเหมือนอย่างนั้น
นั่นนั่นมีพระมาอีกแล้ว เรารีบหลบไปซ่อนกันดีกว่า เร็ว
ดูท่าจะเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่นะ ข้าว่าท่านคงไม่ขอให้เราทำทานสร้างกุฏิเหมือนพระรูปอื่นหรอก
เจ้ารู้ได้ยังไง ข้าว่าเราหลบไปก่อนดีกว่า ถ้าพระรูปนี้เอ่ยปากขอ พวกเราจะลำบากใจกันเปล่าๆนะ
ก็จริง แบบนี้เราเผ่นก่อนดีกว่า
เมื่อพระมหากัสสปะกลับจากบิณฑบาตแล้ว ภายหลังภัตตาหารจึงเรียกภิกษุทั้งหลายมาซักถาม ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อก่อนเมืองอารวีนี้ หาภิกษาหารได้ง่าย เพราะเหตุไร บัดนี้จึงหาภิกษาหารได้ยาก
เออ คือสงสัยพวกชาวบ้านคงกลัวว่าเราจะขอให้พวกเขาสร้างกุฏิกระมัง
เฮ้อ
เราก็แค่อยากจะให้ชาวบ้านน่ะได้บุญเยอะๆ ก็เลยขอไปแบบนั้นน่ะ
ไม่ใช่แค่ชาวบ้านได้บุญ พวกเราเองก็จะได้สบายด้วย
ครั้นได้ทราบเหตุการณ์นั้น พระมหากัสสปะจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าณอัคคารวเจดีย์แล้วกราบทูลเนื้อความนั้นให้ทรงทราบ พระศาสดาจึงรับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์แล้วทรงสอบถามพวกภิกษุชาวเมืองอารวี เราได้ข่าวว่าพวกเธอให้เขาสร้างกุฏิด้วยการเที่ยวขอนั้นเป็นจริงหรือไม่
จริงพระเจ้าค่ะ พวกข้าขอแก่ชาวบ้านเช่นนั้นจริง
พวกข้าพเจ้าอ่ะแค่ต้องการให้ชาวบ้านได้บุญเท่านั้นเองพระเจ้าค่ะ
พระบรมศาสดาจึงทรงติเตียนภิกษุเหล่านั้นแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าการขอนี้ย่อมไม่เป็นที่ชอบใจ แม้ของพวกนาคทั้งปวง ผู้อยู่ในนาคพิภพอันบริบูรณ์ด้วยรัตนเจ็ด จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงพวกมนุษย์ ผู้ทำทรัพย์ให้เกิดขึ้นสักหนึ่งกหาปณะก็ยังยาก เป็นประหนึ่งทำเนื้อให้เกิดขึ้นจากหินดังนี้แล้ว เมื่อทรงติเตียนภิกษุเหล่านั้นแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงนำเอาเรื่องอดีตมาสาธกดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ซึ่งมีทรัพย์สมบัติมาก แม้ในเวลาพระโพธิสัตว์นั้นเที่ยววิ่งเล่นได้ มารดาของพระโพธิสัตว์ก็บังเกิดบุตรอีกคนหนึ่ง ต่อมาเมื่อพี่น้องทั้งสองนั้นเจริญวัยแล้ว มารดาบิดาก็ทำกาลกริยา จึงมีความสังเวชสลดใจ พากันบวชเป็นฤาษี
ท่านพ่อท่านแม่ทำไมท่านจากเราไปเร็วเหลือเกินต่อไปข้าจะอยู่อย่างไร
ธรรมดาโลกเราก็เป็นเช่นนี้ล่ะ เจ้าอย่าได้เสียใจไปเลย
ท่านพี่แล้วแบบเนี้ยเราจะทำอย่างไรต่อไปดีอะ
ชีวิตคนเราอ่ะจะหาความแน่นอนก็ไม่มี แบบนี้เราเข้าไปบวชเป็นฤาษีดีกว่า
ฤาษีทั้งสองนั้นได้สร้างบรรณศาลาอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคา บรรณศาลาของฤาษีพี่ชายอยู่เหนือแม่น้ำคงคา ส่วนบรรณศาลาของฤาษีผู้น้องนั้นตั้งอยู่ใต้แม่น้ำคงคา
เอาละต่อไปอ่ะเราก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียรกันเถอะนะ
ทำไมเราไม่สร้างบรรณศาลาอยู่ที่เดียวกันเสียเลยล่ะท่านพี่
อยู่แยกกันน่ะดีแล้ว เราจะมีสมาธิกับการบำเพ็ญเพียร
ไว้ข้าจะแวะไปหาท่านบ่อยๆก็แล้วกันนะ
อยู่มาวันหนึ่ง พญานาคนามว่ามณิกัตตถะออกจากนาคพิภพจำแลงเพศเป็นมานพน้อย เที่ยวไปตามฝั่งแม่น้ำคงคา ไปถึงอาสมของฤาษีผู้น้อง จึงไหว้แล้วนั่งณส่วนข้างหนึ่ง
มานพน้อย เชิญท่านดื่มน้ำนั่งพักเหนื่อยที่นี่ก่อนเถิด
ขอบคุณท่านมากท่านบำเพ็ญเพียรหน้าที่แห่งนี้มานานแล้วหรือ
ข้าก็เพิ่งมาบำเพ็ญเพียรได้ไม่นาน ว่าแต่ท่านน่ะกำลังจะไปที่ใดหรือ
ข้าก็เดินทางท่องเที่ยวตามฝั่งคงคามาเรื่อยๆจนได้มาเจออาสมของท่านนี่แหละ
ดาบสผู้น้องและมานพหนุ่มได้พูดคุยกันพักใหญ่ ต่างกระทำสัมโมทนียกถาได้เป็นผู้สนิทสนมคุ้นเคยกันไม่อาจเว้นว่างห่างกัน
เฮ้ยได้คุยกับท่านแล้วเรารู้สึกดีจริงๆ
นั่นสิเรากับท่านต่างก็พูดคุยกันถูกคอเหมือนรู้จักกันมาหลายปีเลยทีเดียว
มีท่านเป็นเพื่อนคุยอ่ะเราไม่เหงาเลย
ดีถ้าอย่างนั้นข้าจะมาแวะเวียนหาท่านทุกวันเลย
มณิกัณฐนาคมายังสำนักของพระดาบสผู้น้องแล้วนั่งสนทนาปราศัยกันอยู่เป็นประจำยิ่งสร้างความคุ้นเคยและความสิเนหาและได้เปิดเผยความถึงเรื่องที่ตนเป็นพญานาคจำแลงมา
ถึงว่าสิข้าก็คิดอยู่ว่าท่านต้องไม่ใช่คนธรรมดาเป็นแน่แท้
เราขอขอบคุณท่านที่ไม่รังเกียจหรือว่าเกรงกลัวเราเหมือนคนอื่นๆ
ด้วยความเสน่หาในพระดาบสทุกครั้งก่อนที่มณิกัณฐนาคจะกลับไปนั้นได้เปลี่ยนแปลงอัตภาพแล้วเอาขนดหางตวัดรัดรอบพระดาบสแล้วแผ่พังพานใหญ่ไว้เหนือศีรษะนอนพักอยู่หน่อยหนึ่งพอบรรเทาความเสน่หานั้นแล้วจึงคลายร่างไหว้พระดาบสแล้วกลับไปนาคพิภพของตน
เราต้องกลับไปยังพญานาคพิภพของเราแล้วล่ะเวลาช่างผ่านไปเร็วนักข้ายังไม่อยากกลับเลยนะเนี่ย
ถ้าท่านท่านท่านกลับไปก่อนเถอะ วันหลังค่อยมาใหม่ก็ได้นะ
พรุ่งนี้เราจะรีบมาหาท่านก็แล้วกันนะ
ไม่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 ต้องรีบหรอกไว้ว่างๆอ่ะท่านค่อยมาหาเราก็ได้
ด้วยเพราะความกลัวพญานาคนั้นพระดาบสจึงซูบผอมเศร้าหมองผิวพรรณไม่ผ่องใสเกิดเป็นโรคผอมเหลืองมีเนื้อตัวสะพรั่งไปด้วยแถวเส้นเอ็น
เฮ้ย ช่างน่ากลัวเสียจริงแบบนี้เราจะทำยังไงดีอ่ะถ้าต้องเจอแบบนี้ทุกวันอ่ะข้ามีหวังตายแน่ๆเลย ดีละข้าเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาท่านพี่ดีกว่า
เมื่อความกลัวทำให้ไม่เป็นอันกินอันนอนดาบสผู้น้องจึงตัดสินใจไปหาดาบสพี่ชาย
ดูก่อนท่านผู้เจริญ เพราะเหตุใดท่านจึงซูบผอม เศร้าหมอง มีผิวพรรณทราม เกิดเป็นโรคผอมเหลือง เนื้อตัวสะพรั่งด้วยแถวเส้นเอ็น
ที่ข้ามาหาท่านน่ะเพราะข้ามีเรื่องทุกข์ใจอยากให้ท่านช่วยเหลือ
มีสิ่งใดที่ข้าจะช่วยก็บอกมาเถิด
ดาบสผู้น้องได้บอกถึงเรื่องราวและสาเหตุที่ทำให้ตนมีความทุกข์นั้นแก่ดาบสผู้พี่
ท่านผู้เจริญ ก็ท่านไม่ต้องการให้พญานาคนั้นมาหรือ
ใช่แล้วล่ะท่านพี่กลัวว่าสักวันหนึ่งอ่ะข้าจะโดนลัดจนตายไปเลยอ่ะ
เมื่อดาบสผู้พี่ได้ฟังดังนั้นแล้วจึงออกอุบายให้ดาบสผู้น้องร้องขอของอันเป็นที่หวงแหนของพญานาคตนนั้น
พญานาคนั้นเมื่อมายังสำนักของท่านประดับเครื่องประดับอะไรมาหรือ
ที่ข้าเห็นน่ะก็มีเพียงแก้วมณีดวงหนึ่งเท่านั้น
ดีเลยเมื่อพญานาคนั้นมาไหว้ท่านแล้วยังไม่ทันนั่งจงรีบขอว่าดวงแก้วมณีเมื่อขออย่างนั้นน่ะพญานาคนั้นไม่จักรัดท่านด้วยขนดเลยแต่จักไปในทันที วันรุ่งขึ้นพญานาคนั้นมายืนที่ประตูอาสมบทยังไม่ทันเข้าไปท่านพึงขออีก ในวันที่สามอ่ะท่านก็จงไปยืนอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาพอพญานาคนั้นผุดขึ้นจากน้ำพึงร้องขอทันทีเมื่อเป็นอย่างเนี้ยพญานาคนั้นจักไม่มาหาท่านอีกต่อไป
ถ้าอย่างนั้นน่ะข้าจะลองทำตามที่ท่านแนะนำก็แล้วกันนะ
ดาบสผู้น้องรับคำแล้วกลับไปบรรณศาลาของตน วันรุ่งขึ้นเมื่อพญานาคเข้ามายังบรรณศาลาเหมือนเช่นเคยยังไม่ทันได้นั่งดาบสผู้น้องก็ร้องขอดวงแก้วมณีนั้นทันที
ท่านจงให้แก้วมณีเครื่องประดับนั้นแก่เราเถิด
พญานาคนั้นไม่นั่งแต่กลับหนีไปในทันที ครั้นวันที่สองพญานาคนั้นมายืนอยู่ที่ประตูอาสมบทเท่านั้น ดาบสผู้น้องก็ร้องขอดวงแก้วมณีอีก
เมื่อวานท่านยังไม่ได้ให้แก้วมณีแก่เราอ่ะแม้วันนี้ท่านก็จงให้ในบัดนี้เถิด
เมื่อเป็นเช่นนั้นพญานาคก็มิได้เข้าไปยังอาสมบทและรีบหนีไป ในวันที่สามดาบสผู้น้องได้ไปยืนรอพญานาคที่ฝั่งแม่น้ำคงคาตามอุบายของดาบสผู้พี่เมื่อพญานาคนั้นโผล่ขึ้นจากน้ำดาบสผู้น้องก็ร้องขอดวงแก้วมณีจากพญานาคอีกเป็นครั้งที่สาม
เมื่อเราร้องขออยู่วันนี้เป็นวันที่สามแล้วบัดนี้ท่านจงให้แก้วมณีดวงนั้นแก่เราเถิด
พญานาคแม้อยู่ในน้ำเมื่อจะห้ามดาบสนั้นมิให้ขอจึงได้กล่าวขึ้นว่า
ข้าวและน้ำอันไพบูลย์ยิ่งย่อมเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าเพราะเหตุแก้วมณีดวงนี้ข้าพเจ้าจักให้แก้วมณีดวงนั้นแก่ท่านไม่ได้ท่านก็ยิ่งขอหนักขึ้นทั้งข้าพเจ้าก็จักไม่มาสู่อาสมของท่านอีกด้วย เมื่อท่านขอแก้วมณีอันเกิดแต่หินดวงนี้ย่อมทำให้ข้าพเจ้าหวาดเสียวเหมือนชายหนุ่มที่มีมือถือดาบอันลับแล้วที่หินมาทำให้ข้าพเจ้าหวาดเสียวฉะนั้นข้าพเจ้าจักให้แก้วมณีดวงนั้นแก่ท่านไม่ได้ท่านก็ยิ่งขอหนักขึ้นทั้งตัวข้าพเจ้าก็จักไม่มาสู่อาสมของท่านอีกต่อไป
พญานาคนั้นครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วจึงดำน้ำลงไปยังนาคพิภพทีเดียวแล้วไม่กลับมาอีกต่อไป
ฮ่าฮ่าฮ่าสำเร็จต่อไปข้าก็ไม่ต้องโดนพญานาคลักตัวแล้วล่ะเฮ้ย
เมื่อพญานาคไม่ได้แวะเวียนมายังบรรณศาลาอีกดาบสผู้น้องก็กลับมากินได้นอนหลับเหมือนเดิมร่างกายก็กลับมาสมบูรณ์ผ่องใสดังเดิม
ค่อยสบายใจหน่อยแบบเนี้ยข้าก็กินได้นอนหลับเหมือนเดิมแล้ว
ดาบสผู้น้องสบายใจอยู่ได้ไม่นานนักในเวลาต่อมาพระดาบสนั้นก็กลับเป็นผู้ซูบผอมเศร้าหมองผิวพรรณไม่งดงามเกิดเป็นโรคผอมเหลืองมีเนื้อตัวสะพรั่งด้วยแถวเส้นเอ็นหนักยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อนเพราะไม่ได้เห็นพญานาคผู้น่าดูตนนั้น
เฮ้ย ทำไมเราถึงได้คิดถึงแต่พญานาคตนนั้นนะ ป่านนี้จะทำอะไรอยู่ ทำไมไม่แวะเวียนมาหาเราบ้างเลยอะ
ฝ่ายดาบสผู้พี่คิดว่าจักรู้เรื่องราวของดาบสผู้น้องจึงไปยังสำนักดาบสนั้นได้เห็นดาบสผู้น้องนั้นมีโรคผอมเหลืองหนักกว่าเดิม
ผู้เจริญ เพราะเหตุไรหนอ ท่านจึงเกิดโรคผอมเหลืองยิ่งกว่าเดิม
ตอนแรกอ่ะข้าก็ดีใจที่ไล่พญานาคไปได้สำเร็จ แต่พอนานวันเข้าอ่ะข้าก็กลับคิดถึง จนไม่เป็นอันกินอันนอนเลยล่ะท่านพี่
บุคคลรู้ว่าสิ่งใดเป็นที่รักของเขาก็ไม่ควรขอสิ่งนั้น บุคคลย่อมเป็นที่เกลียดชัง เพราะขอจัดพญานาคถูกพราหมณ์ขอแก้วมณี ตั้งแต่นั้นมาพญานาคก็มิได้มาให้พราหมณ์นั้นเห็นอีกเลย
เมื่อดาบสผู้พี่ครั้นกล่าวกับดาบสผู้น้องอย่างนั้นแล้วจึงกล่าวปลอบโยนแล้วกลับไปยังอาสมของตน
ผู้เจริญ ตั้งแต่บัดนี้ไปอ่ะท่านอย่าเศร้าโศกเสียใจเลย
ขอบคุณท่านที่เตือนสติข้า ต่อไปข้าจะตั้งใจบำเพ็ญเพียร ไม่คิดถึงเรื่องนี้อีกแล้ว
ครั้นในกาลต่อมาดาบสพี่น้องทั้งสองนั้นทำฌานและสมาบัติให้บังเกิดแล้วได้มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระบรมศาสดาทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าการขอไม่เป็นที่ชอบใจแม้ของพวกนาคที่อยู่ในนาคพิภพอันสมบูรณ์ด้วยรัตนะทั้งเจ็ดประการ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงมนุษย์ทั้งหลายเล่า พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วทรงประชุมชาดกว่า ดาบสน้องชายในกาลนั้นได้เป็นพระอานนท์ในบัดนี้ส่วนดาบสผู้พี่ชายคือเราตถาคตฉะนี้แหละ